รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ของสัปดาห์วันที่ สิบสอง มิถุนายนถึง สิบแปด มิถุนายนนะ ในสัปดาห์นี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญอยู่ สาม เหตุการณ์ แล้วอาจารย์จะพูดแถมไปอีกหนึ่งเหตุการณ์
ค่ะ
นะ เพราะว่ามันเป็นวันที่ สิบเก้า มันคือ
อ๋อ
หนึ่ง วันนะ เลยแถมไป
ค่ะ
สาม เหตุการณ์ของสัปดาห์ก็คือวันที่ สิบสาม สิบสามก่อน
อืม
ดาวพระเกตจะย้ายราศี
พระเกศ
นะ ดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่กุม
ก็คือเลขเก้านะคะ
กุมนะ
ค่ะ
ฉะนั้นกุมเนี่ยย้ายไปเจออะไรก็คือ เก้า ไปเจอกับ แปด
เก้ากับแปดอยู่ด้วยกัน
อ่า อันนี้แหละมันจะส่งผลเลย เพราะว่าเลข เก้า เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะ
อืม
แล้ววันที่ สิบห้า นี่อัน
วันใกล้วันแห่งความหวัง
เหตุการณ์ที่สอง เออ เหตุการณ์ที่สอง วันที่ สิบห้า
ค่ะ
พระอาทิตย์ย้ายราศี
ค่ะ
และย้ายไปเป็นราชาโชคด้วย
โอ้โฮ เขาเรียกว่าโชคแบบพระราชา
อ่าอันนี้แหละ เออนะ
อืม
แล้ววันที่ สิบหก
ค่ะ
วันแห่งความหวัง นี่
ใช้วันที่ สิบห้า ได้
เออ อันนี้คือ สาม เหตุการณ์ของสัปดาห์นี้
ค่ะ
แล้วแถมหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า
ค่ะ
สัปดาห์นี้ที่ดูคลิปเนี้ยมันจะ สิบสองถึงสิบแปด ใช่ไหม เลยเสริมวันที่
อืม
สิบเก้า เพราะวันที่ สิบเก้า เนี่ย พระศุกร์นะ คือเลขหกเนี่ย จะมีการย้ายราศีไปเป็นเกษตราธิบดีที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
นะ มันจะส่งผลเลยนะ ฉะนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีดาวพระพุธกับพระเสาร์
อืม
พระพุธย้ายพระเสาร์พัก ทำให้เกิดการตีตั๋วขึ้นทางด่วนไปแล้ว สามลัคนา นะ
ลัคนาไหนบ้างอาจารย์
เอาจะไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เลย
กันพฤษภมังกร
เพราะอะไรอาจารย์ทำไมถึงเป็นสามนี่
ก็คือตำแหน่งของดาวพระเสาร์เนี่ย พระเสาร์อยู่ที่มังกร
ค่ะ
นะ พอพระเสาร์อยู่ที่มังกรเนี่ย พอพักองศา มันก็คลายเลย ฉะนั้นมังกรก็จะตีตั๋วขึ้นทางด่วน
อื
อ่า
ม
ส่วน พระศุกร์นะพระศุกร์อยู่ที่อยู่ที่มรณะอยู่นะอยู่ในเรือนมรณะนะแต่เป็นมรณะของอาจารย์นะอันนี้เทียบก่อนทำไมกันทำไมถึงกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีพระพุธพระพุธย้ายเข้าไปอยู่พฤษภ
ค่ะ
ย้ายราศีออกจากมรณะ กันก็เลยได้ตีตั๋วขึ้นทางด่วน
อื
นี่ไงเออ
มค่ะ
ส่วนพฤษภ นะ พฤษภเนี่ยก็ อิทธิพลของพระเสาร์ นะพระเสาร์เขาพักองศา
ค่ะ
นะมีผลต่อลัคนาทันทีนะต่อต่อดาวเลขหกและเลขสี่
อืม อืม
พฤษภก็เลยตีตั๋วขึ้นทางด่วนไปด้วย เอาคราวนี้มาดูว่าแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรนะ ลัคนากรกฎ
ค่ะ
นะกรกฎนะ มีโอกาสลงทุนแล้วได้ทรัพย์
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ
เอ่อในรอบสัปดาห์นี้ฉะนั้นท่านต้องไปเตรียมเสี่ยงโชคเลย
ค่ะ ท่านใดที่แบบว่า รอแล้วรออีกรอบนี้ลงได้แล้วนะคะ
เออ เออ มีโอกาสได้ลาภแบบฟุกๆเออ
ก็มีเสี่ยงโชคนี่แหละอาจารย์ฟุกฟุก
ในที่ไกลหรือออนไลน์ฉะนั้นน้องเสือก็ซื้อออนไลน์ลูกเดียว
ซื้อออนไลน์เลย ค่ะ
นะแล้วก็เดินทางก็ได้เดินทางไปซื้อนะแล้วก็เรียกว่ามีโอกาสได้เงินก้อนสมมติเดินทางไปมีโอกาสคนเหมาของเราเรามีสินค้าอะไรมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม ค่ะ
และที่สำคัญอยู่ที่ฝีปากของเราด้วย
พูดด้วยนะ
เออดาวพระพุธย้ายราศีนะครับเนี่ยถ้าเป็น
ช่างเจรจาช่างพูด
กรกฎเนี่ยเออพอย้ายปั๊บไปอยู่ในเรือนลาภะนี่นะเนี่ยก็จัดการเลยอ่ะต่อไปนะครับเมษ นะลัคนาเมษนะ
ค่ะ
จะมีโชคมีลาภ มีมิตรสหายเก่ามาเยี่ยมเยียนมาเจอกันหรือมีโอกาสได้ไปพบเจอมิตรสหาย
ค่ะ
ที่จะเกื้อกูลกันอย่างนี้เลยนะคบเพื่อนกันมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
อืม อืม
คนเหล่านี้จะมาเกื้อกูลกันในสัปดาห์นี้
อืมค่ะ
นะให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะสมปรารถนาในทุกเรื่องที่ต้องการ
อืม
นะครับอ่ะ ต่อไปนะ
ค่ะ
พิจิก นะพิจิกนะครับ มีการเริ่มต้นใหม่ นะสิ่งใดที่ค้างค้างล่าช้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีคนช่วย
ค่ะ
มีมิตรสหายมาช่วยเกื้อกูลมีโชคมีโอกาสมีความสำเร็จมีความท้าทายเกิดขึ้นนะและ จะมีโอกาสถ้าจะทำอะไรให้ทำห่างไกลหรือทำด้วยระบบออนไลน์จะยิ่งดีมากนะอ่ะต่อไปนะครับ
ค่ะ
เมถุน นะเมถุนนะ ดาวพระอาทิตย์นะมาเป็นราชาโชคอยู่ในลัคนาเมถุนเลยนะเรียกว่า จะมีโอกาสมีโชคมีลาภแบบฟุกๆเอ่อคลายกังวล
โอ้ อันนี้ต้องเกาะเมถุนก่อนอาทิตย์นี้นะ ค่ะ
และยิ่งขยันมากจะรวยมากทุกอย่างต้องแลกด้วยความพยายามนะครับเมถุนนะทุกอย่างให้แลกด้วยความพยายามเราก็จะมีโอกาสสำเร็จนะอย่าท้อถอยนะสำเร็จแน่นอนในสัปดาห์นี้
อืม ค่ะ
กัน ต่อไปนะครับกันนะ ใครที่มีอาชีพเป็นนายหน้าเป็นล็อบบี้ยิสต์ทำนายหน้า
ค่ะ
matching งานดิว
อืม
ธุรกิจดิวลับใต้โต๊ะ จะเดินหน้าสำเร็จสมปรารถนาในสัปดาห์นี้
โอ้โฮ
นะเพราะว่ากันเนี่ยนะวินาศมาเป็นกัมมะ
แสดงว่า
เป็นราชาโชคอีก
ท่านใดที่ไปดูที่หรือว่าเป็นนายหน้าอยู่แล้วนะ
เออ มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนา
อาทิตย์นี้นะ สำเร็จแน่นอนนะคะ
เออ งานช่วยงานที่ปรึกษางาน consult นะและปัญหาอุปสรรคจบสิ้นนะคือดาวพระเกต
ค่ะ อืม ค่ะ
ย้ายเข้ามาที่อลิแต่อลิเป็นมรณะแล้วเป็นอุตสาหะอุตสาหะเป็นอลิก็แปลว่าต้องขยันนะต้องมุกมานะนะทุกอย่างจะคลายปัญหาจบสิ้นนะแล้วก็มีโอกาสได้รับความร่วมมือจากบริวารและมีโชคมีลาภด้วยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังต้อนรับดาวมฤตยูย้าย ดาวมฤตยูนะครับจัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูมักจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นภัยพิบัติต่างๆนะครับและที่สำคัญดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาสู่ลัคนาถึงเจ็ดปีทีเดียวและการย้ายในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบแปดสิบสี่ปี ใครที่กังวลอยากจะรู้ว่าดวงจะเป็นยังไงมาตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังกับผมแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ต่อไปมีน ชาวลัคนามีนเนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้ คู่แข่งจะอิจฉาเลย
อือหือ
เออใครเป็นชาวมีนนะ
ศัตรูมาซะงั้นอาทิตย์นี้
ทำสิ ทำสินค้าอะไรนะเขาอิจฉาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่หลีกทางให้นี่
นี่
เอ
เป็นคนดีด้วย
อมันจะเป็นขนาดนั้นเลยคู่แข่งจะยอมแล้วไม่เอาแล้วไม่ไม่อยากแข่งด้วยแล้วเออปล่อยมันดีกว่านะมันจะกลายเป็นเรียกว่าจะชนะศัตรูมีคนอิจฉาแต่เขาจะหลีกทางให้เรานะและก็จะทำอะไรได้ดีการเดินทางจะมีโชคมีลาภมีโอกาสสำเร็จในการเดินทางนะครับอ่าต่อไปธนู
ค่ะ อืม
นะธนู สัปดาห์นี้นะ
ดูดึงๆไหมอาจารย์
โอ้โหตามนั้นเลย
<laughs>
ทำอะไรอย่าเด่นมาก
อ๋อ อ๋อต้องดูดึงๆนะ
เออเออจะมีโชคมีลาภ
โอ
แต่อย่าเด่นดังนะถ้าเด่นดังแล้วเนี่ยนะ
้
เรียกว่าคู่แข่งหรือคนที่อิจฉาเนี่ยเขาจะเลียนแบบ
หมั่นไส้
จะมีคนเลียนแบบมีคนหมั่นไส้
ค่ะ
และจะเกิดการเปรียบเทียบในสัปดาห์นี้
เปรียบเทียบยังไงอาจารย์
สมมุติ
สมมุตินะ
เรา ไปสัมภาษณ์งานมาแล้ว
ค่ะ
สัปดาห์นี้มันจะถูกเปรียบเทียบ จะถูกนำเอามาไล่ดูซิ ไอคนนี้เป็นยังไงไอคนนี้เป็นไงคนนี้เป็นไงคนนี้เป็นไง
ฉันทำไมประมาณว่า
เออ
ไปสัมภาษณ์พร้อมกันไปสัมภาษณ์พร้อมกันแต่หน่อยได้แต่เขาไม่ได้เขาจะบอกว่าทำไมคนนี้ได้ทำไมฉันไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
วิธีการเออ เออ คือคือบริษัทจะเกิดการเปรียบเทียบอยู่
ค่ะ
อย่าขี้โม้มาก
เปรียบเทียบผลงาน
ระวังคำพูด นะระวังคำพูด จะมีการต่อรองและให้อาศัยมิตร นี่นี่บอกบอกข้อสอบเลยเนี่ย
อื
เออโดยเฉพาะใครที่ไปสัมภาษณ์งานมาแล้วสัปดาห์นี้นะ
ม
อาศัยมิตรเกื้อกูลแล้วอย่าโม้มากด้วยตัวเองคนมันจะหมั่นไส้อิจฉาโอเคไหม
ค่ะ เราต้องยิ้มสู้เขาไว้เงียบๆนะ
เออ เอออ่าต่อไปพฤษภ พฤษภนะครับพฤษภเนี่ยนะ
ค่ะ
เรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูล
อืม
จากครอบครัวมีปัญหาอะไรปรึกษาครอบครัวต้นกำเนิดของตัวเองหรือครอบครัวของตัวเองปัจจุบันคำว่าครอบครัวต้นกำเนิดก็พ่อแม่
ค่ะ
นะครอบครัวปัจจุบันก็
พี่ป้าน้าอา
แฟนลูกอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อ่า ค่ะใช่
แล้วก็ใช้บ้านรถทำงานเขาเรียกว่าพันธุพันธุมาเป็นกระดุมพระมาเป็นราชาโชคใครใครเป็นเซลล์ใครที่ใช้รถเดินทาง
เดินทาง อ่า
จะทำความสำเร็จมาให้ ใครขายบ้านอยู่เนี่ยก็มีโอกาสขายสำเร็จได้ตังอะไรเงี้ยนะครับมีความก้าวหน้ามีโอกาสนะและต้องรู้จักสร้างโอกาสเออรู้จักสร้างโอกาสนะ
อืม ค่ะ
นี่พี่วิดาบอกแล้วคู่แข่งจะมีโอกาสได้ไหม คือต้องอาศัยมิตร ให้มิตร convince ให้นะ ให้คนที่แนะนำเราเนี่ย ไปโน้มน้าวไปกระตุ้นอีกทีว่าถ้าเป็นคนนี้มันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้มันจะสำเร็จเออนี่
อืม
<laughs> นี่ที่เป๊ะเลยเนี่ยเอาต่อไปนะครับตุล
ค่ะ
ตุลนะครับชาวตุลทั้งหลายสัปดาห์นี้สบายใจคลี่คลายปัญหาอุ่นอกอุ่นใจมีโอกาสเดินทางไปสัปดาห์นี้นะตั้งแต่สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามีโอกาสเดินทางไกล
ค่ะ ค่ะ
นะคลายกังวลคลายอุปสรรคปัญหาจะต้องใช้เงินจับจ่ายใช้สอยเยอะหน่อยนะซื้อนั่นซื้อนี่นะเตรียมการ
อืม โอ้น้องแนนสบายใจเลยก่อนเดินทางต้องสบายใจอยู่แล้ว
เออ เออนี่ไง ตุลจะมีโอกาสเดินทางนี่ไง
เขาเขาเตรียมตัวแล้วเนี่ย
เอาเลย
เออสิบห้ามิถุนายนนี่นะคะ
เดินทางวันที่เท่าไหร่ เลอเออเนี่ยแล้วก็ต้องใช้เงินเนี่ยมีโอกาสเดินทางเนี่ยเดินทางไกล
นี่สิบสองสิบแปดนี่ไง
โอ้โอเคโอเค
เขาก็ต้องเดินทางสบายใจมีความสุข
เอ อนี่นะสบายใจแล้วเตรียมตัวเดินทาง
นะ ค่ะ
happy ending แล้วนะเออเพราะว่า
สบายใจอะ
ลาภะเป็นสุภะและเป็นราชาโชค
สบายใจไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
สุภะก็หมายถึงการเดินทางไกลโอกาสได้เดินทางไกลไปไกลอะไรเงี้ยนะเออ happy happy นะ
สบายใจกับเราไปค่อยไปตายระดับหน้าค่อยว่ากัน
เออ เอางั้นเลยนะเอาต่อไปมังกร
เออ
นะครับมังกรนะ
ค่ะ
มังกรสัปดาห์นี้จะมีผู้อุปถัมภ์เกื้อกูลค้ำชู
โอ้โห
นะ หมดปัญหาคลี่คลายสบายใจ
ย้ายราศีได้ไหมเนี่ยย้ายลัคนาชั่วคราว
นะ เออ และต้องใช้ความสามารถใช้ความรู้ใช้สติปัญญาในการบริหารจัดการงานนะบริหารงานบริหารเงินมีโอกาสที่ถ้าเราใช้สติปัญญานะแล้วเดี๋ยวเราจะคิดออกคิดออกปุ๊บจบง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็จบง่ายๆแบบราชาเลยได้แบบราชาโชคเลยนะเพราะว่า
ไม่เจ็บตัว
มังกรเนี่ยมรณะมาเป็นอริ มรณะมาเป็นอริแต่เป็นราชาโชคอย่างนี้ก็เลย
แทนที่จะเป็นผลเสียกลับเป็นผลดี
เป็นผลดี
ค่ะ
นะเป็นผลดีให้แล้วก็คิดออกจบง่ายแบบราชานะมีคนช่วยมีโชค
อืม
นะอ่าต่อไปครับ สิงห์ นะสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวมาเป็นราชาโชคในเรือนลาภะ นะสัปดาห์นี้นะน้ำขึ้นต้องรีบตัก
เตรียมตุ่มไว้เยอะๆ
อ่าชาวสิงห์นะ
ค่ะ
ไปเตรียมตุ่งเตรียมอ่างเตรียมบ่อเลย ขุดอย่างเดียว
ทันไหมอาจารย์อาทิตย์เดียวเนี่ย
เออมัน เขาจะอยู่ตรงนี้หนึ่งเดือน
อ๋อ
นะใครมีโปรเจกต์ใหญ่ใครทำอะไรใครจะเปิดตัวสินค้าใครจะทำอะไร
ทำเลย
ต้องจบในสามสิบวันเท่านั้นนะต้องจบให้ได้นะในสามสิบวันนะ
อืม ค่ะ สิงห์นะคะ
เออแล้วจะมีเครดิตมี power
ค่ะ
นะเรียกว่ามี proud to be มีความภาคภูมิใจว่าเราทำสำเร็จมีเกียรติมีคนนับหน้าถือตามีคนขอบคุณขอบใจนะตบหลังตบไหล่ขอบคุณฮีโร่อย่างนี้เลย
อ๋อ อืม โอ้ยอันนี้ใครมาเนี่ย
นะ อ่ามีการเดินทางท่องเที่ยวนะปัญหาทุกอย่างคลี่คลายแล้วมีโชค
เออ
อ้าว น้องแบงค์มาโอ้โหแบงค์เอ
อุ้ยว่างเหรอคะเนี่ย
อ
น้องแบงค์ว่างนะเนี่ย
แบงค์เนี่ยนะไปเปิดกิจการของตัวเองรีบกลับมาได้แล้ว
<laughs> อ๋อ น้องแบงค์มารอฟังพี่จิก
พูดไปตั้งนานแล้วแบงค์
<laughs> รอฟังพี่จิกนะคะ
อ้าวต่อไป ลัคนาสุดท้ายลัคนากุมนะครับ
ค่ะ
กุมนะ บริวารจะเกื้อกูล
อืม
ครอบครัวเกื้อกูลสุขกายสบายใจกุมนี่เขา
ค่ะ
happy อยู่แล้วนะ ถ้ามีโอกาสให้เดินทางไปเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรอย่างนี้นะจะยิ่งเกื้อกูลดวงชะตาแล้วพากัลยาณมิตรเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยจะยิ่งดีมากเลย
อืม อ๋อค่ะ
นะอันนี้ก็ครบถ้วน
ครบแล้วนะคะ
นะครบถ้วนนะ
ก็ท่านใดนะคะ
ดวงประจำสัปดาห์
เออ
และอย่าลืมไปดูคลิปนะดาวมฤตยูย้ายอาจารย์ทำไว้ให้แล้วนะใครที่กำลังดูดูอยู่เนี่ยเฮ้ยดวงเราสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงเตรียมตัวนะดาวมฤตยูย้ายเป็นเรื่องใหญ่นะในรอบแปดสิบสี่ปีไปดูคลิปอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วและจะมีพิธีใหญ่นะครับตัดกำลังดาวมฤตยูเพื่อส่งเสริมดวงชะตานะจุดเทียนพิชัยโสรสนะอันนี้นะอยู่วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาใครอยากเข้าพิธีก็ติดต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไลน์ แอท โอเพ่นดาว นะครับ อืม เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ คอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพ อย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเอง ให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับ คอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ จองด่วนจำนวนจำกัดนะครับ หมดเขตรับสมัคร สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ ใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับ ติดต่อที่ ไลน์ at OpenDown หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ ให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับ แล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวง เพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะ เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับ จะมีข้อมูลต่างๆนะ เพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะ เรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกัน และข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับ อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม ดอทเน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะ ข้อมูลมันจะเยอะกว่า แล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะ ใครจะหามนต์คาถา ใครจะดูวิธีปลุก ใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ จะมีครบ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับ โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะ บทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆ เสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับ จะมีอยู่ข้างในเลย ใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ